โจเผยคำพูดจากแน็กชาลีโต้เป็นข้อข้อปมกามินเคลียร์คัททุกปมค่ะ ยังคงเป็นประเด็นไม่หยุดกับกรณีแน็กชาลีและจีกามินที่ต่างฝ่ายต่างออกมาโต้กันอย่างดูเดือดเลือดพล่าน ล่าสุดโจมนธานีพิธีกรคนดังได้เข้าประชุมเรื่องนี้กับแน็กชาลีและเอาความจริงมาพูดให้ฟังกัน จัดกันเป็นข้อๆแบบนี้กันเลยทีเดียวค่ะ เรื่องกามินทำการไฟไหม้เพื่อขโมยของ ไม่มีการขโมยของใดๆกามินหลอกเอาเงินชาลีจนหมดตัว สามสิบ ล้าน ไม่ถึง สามสิบ ล้าน เพราะนั่นคือค่าจ้างที่ลูกค้าทยอยจ่ายเป็นงวด และยังไม่ถึงดีลจ่าย แต่ชาลีควักเงินส่วนตัวจ่ายให้กามินเอง อีกทั้งค่าจ้างไม่ถึง สามสิบ ล้าน ชาลีไม่ได้หมดตัวแต่บริษัทจะขาดสภาพคล่อง ส่วนทรัพย์สินในตอนนี้ที่แน็กมีก็คือ อสังหาริมทรัพย์ยังขายไม่ได้ค่ะ กามินทำแท้ง แน็กบอกว่าไม่มี ไม่จริง แน็กไม่เคยพูด แน็กไล่กามินออกจากบ้าน ให้ขนของเอากระเป๋าออกไปเอง ไม่จริง ทั้งคู่ได้ตกลงกันแล้วว่าจะยุติความสัมพันธ์กันในวันที่ สิบแปด สิงหาคม แน็กก็ได้ให้รถไปส่งกามิน แน็กต้องจ่ายค่าปรับมหาศาล ไม่จริง สินค้าบางตัวหมดสัญญาเงินจำนวนมากที่จ่ายไปคือค่าจ้างทำงานของกามินที่แน็กดูแลและให้เงินของแน็กเอง แน็กไม่รับสินค้าหลายตัวเพื่อเคลียร์ปัญหาให้จบก่อนกามินจะบินกลับเกาหลี จริงค่ะ ซึ่งกามินมีการหึงแน็กจริง ห้องคุกกี้อ้างว่า รู้จักชาลีได้ข่าวจากชาลี ไม่จริง ชาลีไม่รู้จักคุกกี้ ไม่เคยดูด้วย จะไปบอกเขาว่าเป็นข่าวได้ยังไง แนนไอดอลคือคนสนิทของแน็ก และรู้ข้อมูลจากแน็กเพื่อนำไปโฮสต์ต่างๆ ไม่จริง แน็กไม่รู้จักแนน และที่ฝากข้อมูลไปคืนนั้น เบสยังกำชับว่า เอาไปให้พี่โจ ไม่เคยบอกให้แนนเอาไปบอกโฮสต์ เบสคือนอนคูบอลคือคนที่ทำลายกามิน บอกว่าไม่จริงค่ะ สิ่งที่แน็กอยากบอกแฟนคลับอยากจะจบปัญหาและไม่อยากให้แฟนคลับตีกัน แน็กไม่ต้องการมีปัญหากับกามิน และที่สำคัญคือ เอเจนซี่ที่ดึงคนที่ชาลีใช้เวลาทุ่มเทปลุกปั้นมา มันเป็นเหมือนการกระทำที่หักหลังกัน ไม่ให้เกียรติ เอาเปรียบกันเกินไปทุกคนไม่ควรสนับสนุน และอย่าปล่อยประเด็นเชื้อชาติ ชาลีไม่เคยให้อภิสิทธิ์แฟนคลับกลุ่มไหนเป็นพิเศษ และจะระวังตรงนี้ให้มาก ระวังมาตลอด รักษาระยะห่าง แน็กทุ่มเทความรักและเงินให้กามินมาโดยตลอดและทุกฝ่าย ทั้งแน็กกามิน แฟนคลับไม่ต้องออกมาพูดกดดันเพื่อให้อีกคนออกมาปกป้องตัวเอง ให้ทุกอย่างจบลงด้วยดีค่ะ ส่วนในเรื่องของภาษีบริษัทที่ได้หักภาษีณที่จ่ายไปแล้ว และแน็กก็บอกเองว่าสอนกามินคำนวณภาษีให้ด้วย กามินต้องจ่ายภาษีเกาหลีและภาษีที่ไทยค่ะ ส่วนเนื้อเรื่องของบอสณวัฒน์อ้างถึงค่าไลฟ์ขายของของกามิน จริงๆแล้วหนึ่งล้านคือค่าตัวรับงานคู่ ต้องแบ่งให้แน็กเกินครึ่งด้วย ซึ่งก็แฟร์แล้ว ไม่ใช่ว่ากามินรับเต็มหนึ่งล้าน ส่วนที่บอสออกมาพูดว่ากามินบอกคนไทยหลอกง่าย ให้คนมารุมด่ากามินอีกรอบ แต่พอมีคอมเมนต์ขึ้นมาว่ากามินไม่ได้พูด บอสก็ทำเป็นพูดว่า เออ ไม่ได้พูดก็ไม่ได้พูด แล้วข้ามไปเรื่องอื่นเลย แต่น้องถูกฝูงซอมบี้รุมกระทืบคาไลฟ์ไปแล้ว โดยคนพูดก็ไม่ได้แก้ความเข้าใจผิดและไม่ขอโทษ โจมนธานียังมองอีกว่า อยากฝากเตือนทุกคนให้หยุดกระแสรุมด่าผู้หญิง เหยียบย่ำผู้หญิงจมธรณี ทั้งการที่ผู้ชายมารุมผู้หญิงที่เคยรักให้มิด โงหัวจนไม่ขึ้น มันอัปลักษณ์เกินไป และในตอนนี้เล่นกันถึงขั้นไร้มนุษยธรรม ในส่วนที่บอกว่าคนไทยหลอกง่ายนั้นกามินไม่เคยพูด แต่เพื่อนของผู้ช่วยฝ่ายแน็กเป็นคนพูด และตนขอฝากเตือน สนธิลิ้มทองกุลว่า อย่าเล่นประเด็นเหยียบย่ำผู้หญิงด้วยการข้อกล่าวหาอันเป็นเท็จ จากข้อมูลที่ได้รับมาแบบอ้างเคียงเลยค่ะ ซึ่งเช็คจากข้อเท็จจริงดีๆก่อน อย่าสร้างแส สร้างเวร สร้างกรรมให้กับเหยื่อกันเลยทีเดียวค่ะ